เดี๋ยวจะพาส่อง Camilla กันนะครับ ก็เดี๋ยววันที่ สิบเอ็ด นี้จะมีอัปเดตใหญ่เข้ามานะครับ ซึ่งจะเป็นเจ้าตัวหุ่นตัวใหม่พร้อมกับน้อง Camilla นั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้จะมีเจ้าตัวหุ่นเจ๋งๆ ที่เราน่าจะต้องกดเพื่อที่จะมาอัปเกรดเพิ่มเติมในอัปเดตที่จะกำลังจะเข้ามาด้วย เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Mecharashi นะครับผมอ่าก็สำหรับตัวอัปเดตที่กำลังจะเข้ามาก็ประกาศไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ The Cry of Dawn นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเขาอันนี้เขาจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elasticshop นะครับ ร้าน Elasticshop เป็นร้านที่รับเติม Mecharashi ในราคาที่ถูกกว่านะครับ แล้วก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนนะครับ แล้วก็นี่เป็นแพ็กเกจจากทางร้านที่สามารถเติมได้ถูกกว่านะครับผมแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะฮะแล้วเราก็จะมี Facebook อยู่ด้านล่างนะครับของร้านด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเติมตั๋วช่วงนี้นะครับก็สามารถเติมได้นะ แล้วก็แน่นอนโดยเฉพาะช่วงนี้นะก็ยังเป็นตู้ฮอตเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะกับเจ้าตัว Malthus แล้วก็ไอรีนนั่นเองนะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับผมแล้วก็ได้ตัว top ๆกันนะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อนในอัปเดตเนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้างแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู tier list ของอ่าน้อง Camilla กับเจ้าตัวหุ่นของเขาด้วยนะครับเขาบอกว่าเนี่ย The Cry of Dawn นะครับผมตัวอัปเดตตัวนี้นะครับอ่าก็เอ่อจะเข้ามานะครับผมวันที่ สิบเอ็ด นะฮะเนี่ยฮะผมก็เนี่ย launch วันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ แล้วก็จะมีอ่าเมลิซ่านะก็คือเราสามารถที่จะอันอันเนี้ยที่น่าสนใจมากคือเมเมลิซ่ากับ เอส ที ของเธอคือ Aurora นั่นเองนะครับ ก็เจ้าตัว สอง ตัวนี้มันจะเป็นหุ่นที่อยู่top tier เลยนะครับผมสำหรับสาย Mechanics นะครับเมลิซ่านี่น่าจะเป็นตัว Mechanics ที่ดีที่สุดเลยนะฮะซึ่งแบบเอ้ยผมก็แอบซื้อมาตัวหนึ่ง <laughs> ใช้ใช้คำว่าซื้อนะ เพราะว่ามันก็อยู่ในแพ็คที่สามารถที่จะเติมนักบินได้นะครับอ่าแล้วก็มี เอช ที อ่ามาด้วยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Aurora นะครับ ก็เป็นหุ่นที่แบบเอ้ยมีความสามารถในการเพิ่ม skill heal แล้วก็มีการแบบเพิ่มคล้ายๆกับว่าเพิ่มตัวที่ทำให้ max max เอช พี ของชิ้นส่วนเนี่ยมากขึ้นไปด้วยนะอ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อีกอันนึงคือ เอช ที Twilight Fang นะครับผมก็สามารถใช้ เอส พี Purchase ได้นะ ทุกคนจำไอ้เจ้าตัวเอ่อ เอส พี เอ่อที่เป็นจากรอบก่อนได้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 ไหมครับ ที่รอบก่อนเราเอามาซื้อ Bluebird กับอ่ากับเจ้าตัวเนี้ยเจ้าหุ่นของมาของมาคาสได้นะครับเออสองตัวเนี้ยก็ เอส ที Fang สาสามารถซื้อชิ้น Twilight Fang ได้นะ ผมมี หนึ่งชิ้นพอดีเลยนะครับอ่าแล้วก็นี้นะครับนักบินใหม่ Camilla นะครับผมแล้วก็ Dragon Rider นะครับจะเข้ามาด้วยนะครับอ่าก็สามารถที่จะ สามารถที่จะใช้ เอส พี Recruitment ก็ได้เหรออ่า เอส พี Purchase นะอ่าก็จะเป็นแบบพวก rate พิเศษนะครับอ่าแล้วก็ นักบินชาวนี่กับวูเบอรีน เอ้าเหรอโอ้โหนี่แบบว่ามาหมดเลยเนี่ย <laughs> ชาวี่กับวูล์ฟเวอรีนเออ มากันหมดเลยนะครับ แล้วก็มีพวกฟีเจอร์ต่างๆที่จะเข้ามาใหม่นะครับ เอ้ย มีเนี่ย Friend System ด้วยนะ อ่า Unlock Expedition โอเค อ่า มี Guide System ด้วยนะครับ อ่า ระบบ เอ้ย ระบบ Guild System อ่า เฮ้ย ผมจะได้มีกิลเข้าไปร่วมกับชาวบ้านเขาแล้วล่ะเนี่ยนะครับ อ่า Well Harmony นะ อ่า Unlock upon meeting the certain condition นะก็ อ่า สะก็คือใน อ่าในโหมดที่ในเจ้าตัวสิ่งก่อสร้างที่ชื่อว่า Harmony เนี่ยก็จะมีพวกชิปอะไรต่างๆด้วยนะครับ Voucher A grade เอส ที Selection Box ไอ้ดีนะเนี่ย อันนี้ก็ช่วยทำให้เราอัปเกรดได้ดีขึ้นนะ เจ้าตัวเอ่อ เอส ที Grade A เนี่ยก็ช่วยให้เราสามารถทำชิ้นส่วนสีรุ้งได้เพราะมันก็สามารถดูได้ในวิดีโอก่อนหน้านะครับอ่ามี Virtual Assembly Feature ด้วยนะครับผมโอ้มีหลาย ๆ หลายอย่างอัปเกรดอ่า Workshop Recycle Weapon อ่า Weapon Accessory Recycle อ๋อ สามารถ Recycle ตัวเอ่อตัว Accessory ของอาวุธได้ด้วยนะครับ อ่า ก็จะได้ตังค์คืน <laughs> อ่า ก็ถือว่าดีนะ อ่า แบบของที่ไม่ได้ใช้ก็เอาเอาเอาตังค์คืนมาได้นะครับ มี chat feature ด้วย โอ้โห สามารถคุยกับ guild member ได้ เฮ้ย เราต้องมาตั้งกิลกันหน่อยแล้วล่ะเพื่อนๆ นะ อ่า แล้วก็ นี่ครับผมสามารถที่จะดู full body อ่า ดูรูป อ่า ของตัวละครได้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็ เนี่ยครับผม มันจะมีแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพวก quest ต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามานะ ก็แบบเป็นแบบสายล่าของอ่าล่าเพชรอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะโอ้โหดูดู quest ต่างๆนะฮะ เอาล่ะมา เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยแล้วกันว่าในรอบนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวไฮไลท์กันก่อนนะครับ Dragon Rider นั่นเองนะฮะ อ่า Dragon Rider ใช่ไหมแอบดูชื่อซิอ่า Dragon Rider นะ ก็จะเป็นอ่าสาย Heavy นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่อ่าเจ้าตัว Rating กับ Tier List ของ Camilla กันนะครับ นี่นะฮะปึ๊บนี่ชุบถ้าเรามาดูนะครับ เราจะมาดูที่ Website ที่เดิมของเรานะครับ นั่นก็คืออ่า Metal Storm นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะอ่ะอันดับแรกเลยอ่ะสิ่งที่เราต้องรู้กันนะนั่นก็คือเรื่องของ Tier List นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Tier List ของหุ่นทั้งหมดที่จะเข้ามาในรอบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม Twilight ของเราเรารู้จัก Twilight กันดีอยู่แล้วนะครับอ่ะ Twilight ก็อยู่ สาม เอส นะอ่ะก็คือสั้นๆง่ายๆของ Twilight เนี่ยเอ่อจะมันจะเป็นหุ่นแบบ light นะครับลายลายอ่าลายลายเส้นเบานะครับ แล้วก็ถ้า สอง มือถือของที่ไม่ไม่เหมือนกันเนี่ย มันก็จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ไปด้วยนะครับ ซึ่งเออแล้วมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เราได้มาในตอนช่วงแรก ๆ ด้วยใช่ไหมนะครับเออก็ตัวนี้ก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่แนะนำในการที่จะเพิ่มชิ้นส่วนในการทำให้มันเป็นสีรุ้งนะว่ามันเป็น สาม เอส เลยนะครับสำหรับ Twilight นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าเรามาดูนะครับในระดับ สาม เอส นะตัวต่อไปใช่ไหมที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวอาคาซึกินะครับอ่าอันนี้ก็เองก็เป็น สอง เอส นะแต่ว่ามันก็เป็นหุ่น M ที่เป็นเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าอันเนี้ยจะอยู่ tier เดียวกันกับ Blazer เลยนะครับเห็นไหม Blazer ที่แบบว่าเกมให้มาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าสาย mechanic สามารถที่จะแบบเอ้ยจับต้องได้ใช้ได้เลย แล้วก็ใช้คู่กับเจ้าตัวหุ่นเจ้าตัวนักบิน mechanic เจ๋งๆอย่างเซเว่นที่เกมให้มาเออจริงๆผมผมใช้เมเมลิซ่ากับเซเว่นมาผมว่ามันมีความดี ดีความเจ๋งที่แตกต่างกันนะ อย่างเซเว่นเนี่ยมันช่วยให้เราแบบเวลาเราจะแบบเออซ่อมสอง สอง สองทางอย่างเงี้ยเราก็ส่งเจ้าหมาปัวชี่ไปช่วยซ่อมได้ใช่ไหมเอออันนี้เป็นข้อดีของเซเว่นเลยเมลิซ่าก็จะดีในเชิงที่แบบไอ้การให้ buff อ่าการให้ไอ้เจ้าตัวอ่า buff ไม้กางเขนที่แบบช่วย heal ให้ทีมได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นกับจุดประสงค์ของการใช้ในการ heal นะซึ่งแบบถ้าเกิดว่าฝั่งเราอ่ะมีด่านที่แบบว่าเราเกาะกลุ่มอยู่ที่เดียวอ่ะเมเมลิซ่าดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นด่านที่แบบว่าต้องแบบแบ่งกองกำลังอย่างเงี้ยหาตัวล่ออย่างเงี้ยเซเว่นจะดีอะไรเงี้ยแต่โดยสรุปก็คือผมว่ามี Pioneer ตัวเดียวอ่ะก็อาจจะพอแล้วนะครับอาคาซึกิก็แบบว่าเป็นแบบเป็นตัวรองอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับเว้นแต่เพื่อนๆมีอาคาซึกิอยู่แล้วแล้วอยากทำสีรุ้งจริงๆอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่าเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้นะอืมส่วน พระเอกของเราในรอบนี้อ่าหรือว่านางเอกของเราในรอบนี้ดีชื่อ Dragon Rider นะเดี๋ยวแอบมาดูกันครับเนี่ยเนี่ยนะครับอันนี้เขาจะใช้ชื่อว่า Drag Parcel นะ อ่าก็เป็นหุ่นระดับ Heavy นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นคำก็เป็นตัว เอส ที ที่เข้ามากับ Camilla นะ เกมนี้ก็คือเขาจะให้ตัวหุ่นพร้อมเข้ามาพร้อมกับหุ่นนะเป็นวิธีการระดมทุนของเกมนี้นะฮะอ่าก็นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนี่ยจะเป็นแค่ระดับอ่าเป็นระดับ S เฉยๆนะครับ แล้วก็เป็นหุ่น Heavy ที่เป็นสาย melee เนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นหุ่น Heavy Melee อ่าตัวแรกที่ชัดเจนที่เข้ามาในเกมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใช้ skill ที่มี เอ พี สาม ขึ้นไปอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าก็จะเพิ่ม Fire Power ได้ยิงแรงขึ้นต่อยแรงขึ้น เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างของ skill ให้ดูด้วยนะครับอ่าแล้วก็ทีเนี้ยมันอย่างสมมติว่าไอ้เจ้าตัวสายเนี้ยเป็นสายแบบลุยๆ เป็นสาย Heavy เข้าไปต่อย melee ใช่ไหมอ่าแล้วก็สามารถที่จะลด damage อ่าที่โดนจากการเคาน์เตอร์หรือการสวนได้ด้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว Dragon Rider กันนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู เอส ที กันก่อนแล้วกัน ก็ถามว่า เอส ที ตัวนี้อ่าก็เป็นสาย Heavy เนาะอ่านี่นะครับ อ่าเป็นสาย Heavy อ่าพวกพลังต่างๆเนี่ยเนี่ยนะครับก็มีไคตันคออันนี้ชื่ออาจจะไม่ตรงกันนะครับ ก็ที่เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดว่าใช้ skill ที่ใช้ สาม เอ พี ขึ้นไปนะครับ ก็จะเพิ่ม hit rate สิบเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ในทุกๆ เอ พี ที่ใช้ไปก็จะเพิ่มอ่าเอฟเฟกขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบเพิ่ม damage ได้มากถึงสุดสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ผมคิดว่าบาง <coughs> ในบางชิ้นส่วนนะ efficiency บางอันนะ option ของหุ่น light บางตัวหรือหุ่น medium ที่ผ่านมาบางตัว มันก็แบบบวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกอะไรมันก็จะได้ได้เนื้อมากกว่านะครับอ่า confrontable module นะครับ อ่าก็ เมื่อใช้อ่า damage skill นะ ถ้าเกิดว่าศัตรู counter ได้จะลด damage ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้คือแบบ level แปดเลยนะอ่าเมื่อโจมตีนะครับผมก็ เอช พี จะฟื้นคืนด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะอ๋อก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้อ่าสู้ฟัดฟัดได้ค่อนข้างจะสนุกดีนะครับอ่าแล้วก็เพิ่ม armor ด้วยนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าเพิ่ม armor ก็คือแบบเป็นตัวแบบใส่ heavy ต่อยๆ เหนียวๆด้วยนะ อ่าแต่ว่าผมไม่แน่ใจเรื่องช่องเดินว่าเท่าไหร่นะครับเนี่ยก็มี stat ต่างๆนะ เอช พี อ่ะพันแปดตืดตืด เอช พี status by part นะ อ่าอันนี้คือแบบว่าพวกน้ำหนักนะครับอ่า เอช พี โอ้โห เอช พี หมื่นสองเลยเหรอ เฮ้ย body มันหมื่นสองเลยอย่างโหดเลยเลยนะเนี่ย เออ right arm left arm นะอือนี่นะฮะ เฮ้ยแต่ว่า เอช พี มันเถื่อนมากเลยนะ ดูแบบมันตายยากตายเย็นมากเลยเนี่ยนี่อันดับหนึ่งจากสิบแปด <laughs> เลยทีเดียวนะฮะอ่าก็เป็นหุ่นที่แบบว่าเหนียวอ่านะครับ อ่าก็นี่ Camilla นั่นเองเดี๋ยวเรามาดู Camilla กันอีกทีนะครับ Firepower ก็เยอะอยู่ด้วยอะไรแบบนี้นะอ่านี่นะครับ ก็ เอ่อถามว่าตัวนี้น่าเก็บไหมผมว่ามันยังเฉยๆแต่ความเท่นี่เอาไปเลยเต็มสิบนะอืมเท่จริงนะเหมือนมังกรนะ Dragon Rider นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาแอบดู skill กันนิดนึงแล้วกันนะเนี่ยอันนี้ก็แบบว่าเขาเอามาให้ดูนะครับจากเซิร์ฟเวอร์อ่าตัวน่าจะไต้ไต้หวันได้ไหมนี่ครับมันจะมี skill ที่แบบของ Camilla เองนะที่แบบว่าสามารถจะต่อยศัตรูไปได้สูงสุดสี่ครั้งอ่าจนกระทั่งอีกฝ่ายนึงไม่สามารถตอบโต้ได้อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะต่อยได้สี่ครั้งนะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูแบบหยุดตอบโต้แล้วอะไรแบบเนี้ย Camilla เองก็จะแบบว่าเนี่ยครับก็สามารถแบบต่อยอ่า ไปได้เรื่อยๆนะครับสูงสุดสี่ทีนะอ่านะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูที่นักนักบินกันบ้างสำหรับน้อง Camilla นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาของเต็มๆมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมีข้อมูลละเอียดใหม่อีกทีหนึ่งด้วยนะนะครับนี่นะฮะ Camilla นะครับเป็นนักบินอ่า rank S นะเดี๋ยวเรามาดูที่ tier list ของ Camilla กันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าเสียดายนิดหนึ่งที่น้อง Camilla ก็อยู่ rank S เท่านั้นนะครับแหมก็ นี่นะ เเรามี Camilla ใช่ไหมอ่าแล้วเราก็มีเซเว่นกับ เมลิซ่าใช่ไหมเนี่ยเมลิซ่าเนี่ยนะเป็นตัว repair อันดับต้นๆเลยนะครับเห็นไหม สาม S เลยนะครับเพราะฉะนั้นเมลิซ่าน่าเก็บมากเลยนะ อืมเป็นเป็นนักบินสาย repair ที่ดีมากนะครับ อ่าเอาละมาชึบเรามาดูกันต่ออ่าสำหรับ Camilla นะนี่นะฮะ นี่ Camilla นะครับนี่ก็จะมีแบบท่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับนี่ก็ชื่อ Dead Battle นะแต่ของจริงไม่รู้ว่าจะชื่ออะไรนะครับใช้ S อ่าใช้ เอ พี ทั้งหมดเลยนะครับก็ต่อยไปจนกว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีกันได้นะอ่าสามารถตีเป้าเดียวอ่าได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับผมอ่าก็ สามารถเอาไว้ข้อดีของอันเนี้ยคือสามารถเอาไปต่อยกับบอสได้ดีนะอ่าต่อได้ต่อยได้ได้ถึงสี่ครั้งแต่ผมว่าการต่อยได้ได้ถึงสี่ครั้งจริงๆเราเอาพวกฟรีด้าพวกอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปยิงรัวๆก็ได้นะได้ผลที่ดีเหมือนกันนะครับปล่อยต่อยป้อทวกพวกป้อมปืนพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีอยู่แต่ข้อเสียของอันนี้คือมันเป็น melee ด้วยอะสิใช่ไหมเนี่ยนะฮะก็มีท่า skill แบบ melee นะครับเนี่ย อ่า Camilla อ่าอันนี้เป็นท่าอะไรนะอืมเพิ่มแบบ ใช้แบบสับแทงได้นะครับเออ เนี่ยก็มีความสามารถพิเศษนะฮะในการแบบสู้แบบตัวต่อตัวนะครับแล้วก็อาวุธที่เหมาะก็จะเป็นเจ้าพวกพายบังอ่าพายบังเกอร์นะครับผมก็เน้นต่อยอะไรเน้นต่อยตุบตับตุบตับนะครับอ่าถามว่า นักบินน่าเก็บไหมเหรอส่วนตัวผมว่าตัว Heavy Melee มันรอบนี้มันอาจจะยังไม่ค่อย ว้าวเท่าไหร่นะต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็แอบไปดูความเห็นของชาว Discord มาก็หลายๆคนก็บอกอ่าข้ามได้ข้ามนะอะไรอย่างนี้นะครับอ่าเราก็แบบมันมันแบบบทบาทมันยังมันอาจจะยังไม่ได้ชัดมากอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอ่าถ้าเกิดว่าเป็นอัปเดตนะปัจจุบันน่ะเพื่อนๆมาเก็บเจ้าตัวพวกนี้ดีกว่านะเมลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเมลิซ่าเนี่ยก็น่าเก็บอ่าหรือว่าเพื่อนๆที่แบบว่าหุ่นสนธยาอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยผมว่ามันเป็นโอกาสของการที่เราเอ่อเจ้าตัวหุ่น เนี่ยเจ้าตัวหุ่น Twilight อ่ะเออมันเป็นหุ่นที่มันอยู่ใน arena ด้วยแหละมันก็เป็นโอกาสสำคัญนะที่เราจะสามารถทำดาวรุ้งของ Twilight ได้เลยนะสำหรับอัปเดตที่กำลังจะเข้ามานี้นะครับเออก็เนี่ยไปทำกันนะ Twilight ก็จะเป็นหุ่นที่แบบสามารถเปิดหาได้ใช่ไหมฮะแล้วก็ใน arena เองเออเราก็สามารถเก็บมาได้เหมือนกันนะครับเอเดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวเกมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เอ่อฮึบนี่นะ เนี่ยก็คือใน arena เพื่อนๆเก็บแต้ม arena ไปใช่ไหมอ่าก็มาแลก Twilight ได้อืมอันนี้แหละโอกาสที่บอกว่าจะทำ Twilight ดาวรุ้งทั้งตัวเนี่ยมาแล้วนะทุกคนอืมก็อย่าลืมไปเก็บกันนะครับก็น่าจะประมวลประมาณนี้นะเออส่วนจริงๆจะมีไอ้เจ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมเอ่อเจเกอร์ปะใช่ไหมที่แบบว่า เออ เราเห็นกันแวบๆเนี่ยนะ Bluebird Ethnic Dragon Jaw ชื่อมันไม่ตรงกันนะสิอืมก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะอ่ามีเอ่อวูล์ฟเวอรีนก็ rank S เนาะอ่าเท่านั้นเองนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะฮะอ่าถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ของ mecharashi นะครับผมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ช่องเราด้วยนะครับสามารถสนับสนุนช่องเราได้ทาง Super Chat แล้วก็การสมัครสมาชิกด้วยนะครับก็ขอขอบคุณคุณแนนซ์นะครับผมคุณแนชแล้วก็คุณอ่าแอคโน แอกโนสติกรอบหนึ่งสำหรับ Super Chat ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย